สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สิบเก้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หก อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด แปดสิบสามจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สาม อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ห้าสิบแปดจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ห้าสิบแปดจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอหนองสูง จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สิบเอ็ด อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด หกสิบสามจุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอนาทม สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน หนึ่งพันสี่ร้อยสามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แหล่งน้ำเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสามเก้า ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หกสิบห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น ในช่วงนี้ได้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษารายงาน